สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องกินกับโจ๊กนะครับผม วันนี้ผมก็จัดสลัดโลมาเลยนะครับผมแล้วก็ยำมาม่านะครับ พอดีอยากทานครับผมก็เลยจัดมาเลยนะครับผมวันนี้เมนูสลัดโลกับยำมาม่าครับผม มาอร่อยๆด้วยกันครับ นะครับเพื่อนๆ อืม เยิ้มๆเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับวันนี้ อืมดูครับ อืม รสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดใช้ได้เลยครับ กรอบๆนุ่มๆผักกรอบๆเลยครับผม กุ้งครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม อร่อยครับกุ้งไม่เหม็นคาวครับ อืม สลัดโลปูอัดผักออร์แกนิกครับผม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม อืม หอมกระเทียม เปรี้ยวหวานเค็ม กำลังดีเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช้ได้เลยร้านนี้ อร่อยครับอืม แล้วผักเขาจะกรอบๆเคี้ยวกรุบๆเลยครับ คู่กับสลัดโลครับ อืม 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 อืมกินไม่เบื่อครับกินสนุกเนาะ อร่อยอร่อยกินสนุกเคี้ยวสนุกครับ ลื่นครับ อือหือ นี่ก็เป็นสลัดโรลนะครับผมมีวุ้นเส้นด้วยนะครับ ท่านผู้ชม วุ้นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ ขอขอเทเลยนะครับผมเพราะว่าน้องเขาแตก เนื้อมันแตกเรื่อยๆ อือหือ อันนี้จะเป็นหมู หอมเครื่องเทศ หมูไก่ครับอร่อย มีวุ้น เส้นหมี่ด้วยครับเส้นหมี่ต้ม จับแรงไม่ได้เลยครับ แตก เราต้องจับค่อยๆอ่ะ นะครับกินเป็นคำเลยครับ แล้วก็ราดน้ำซีฟู้ดครับอันนี้ อือหือ สลัดโรลนี้ก็จะมีวุ้นเส้น มีผักออร์แกนิก แล้วก็มีไก่มีหมูมีเห็ดนะครับผม นี่เนาะ สวยๆเลยครับทำได้สวย แต่มันจะเหนียวๆหน่อยครับเวลาหยิบขึ้นมามันจะแตกครับต้องประคองดีๆ ใส่ใส่น้ำจิ้มครับโอ้ไหล อือหือ รู้สึกยังครับเนี่ย ดูดูข้างใน มีแครอทด้วย มีเห็ด มีผักด้วยครับ น้ำจิ้มใช้ได้ อันนี้ ไม่แตกนะครับ แต่เราจะขอแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ อืม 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 ไปได้ครับ จับแรงไม่ได้ แตกแตกแล้วจะกินยาก นี่ครับ ราดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยหยดแล้วอือ อือ ยกขึ้นมาก็ติดแล้ว นี่เป็นไส้ปูอัดนะครับมีวุ้นเส้นมีปูอัด จกนะครับ จนหยด อืม อืม ปลาครับ อืม ผักออร์แกนิกกรอบมาก หรือเจ้าของร้านเขาปลูกผักเองด้วย อืม ข้าวโพดครับ ราดเลยครับ ราดเลยครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลย อืม หยดเลยครับ อืม ไปอ่ะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นยำ ยำม่า ขอจิ้มซีฟู้ดเลยครับ อืม นะครับอืม สุดอะ โอ้น้ำไหล โอ้ย อืม ดูนะครับน้ำไหลลงหมดเลย อืมสวย อืม อืม น้ำเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆน้ำสามรสครับ อืม อร่อยครับ ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ก็ยำมาม่า ถือว่าผ่านครับ คลิปนี้อร่อยมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้กินกับโจ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ